ก็ ขอพวกเรา ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ ในนามของผมนะครับ ที่เป็นผู้สอนในรายวิชาความปลอดภัยบนเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ก็ขอขอบคุณ อาจารย์วิทูล บุญแสนนะครับ มากอีกครั้งหนึ่งใน ฐานะของผู้สอนด้วยนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ เป็นประโยชน์กับนักศึกษาอีกนะครับ ผมจะขอรบกวนท่านอาจารย์วิทูลเนี่ยมา ช่วย ให้ ความรู้นะครับกับนักศึกษา ในอนาคตต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์วิทูลมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอ ให้ อาจารย์วิทูล ได้มาสอนเราอีกใน เทอมต่อไปอีกนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
อะไรเยอะแยะเลยโจ้ ตอนนี้ อยู่ไหน อุ้ยรอด้วยดิเออไปไม่ได้ พ่ออยู่ เวลาพ่อใส่ไม่รู้เลย